4 บริหารองค์กร 5 All Sale และรายได้ช่องทางอื่นๆ เยอะไหมครับ เยอะนะครับ แต่เรามาดูตัวเลขนะครับ ค่าแนะนำธุรกิจรายได้ช่องทางที่1นะครับ อันนี้เป็นขายปลีก ราสเบอร์รี่1กล่องนะครับ ราคา 1,800 สมาชิก 1,150 ถ้าเราขายปลีกในราคาข้างกล่องเลยเราได้กำไรเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ ทำไมถึงรู้ครับ
ก็เขียน
อ๋อเขียนไว้นะครับ ก็เราได้กำไรทันที650นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราชวนเพื่อนมาซื้อสินค้าเป็นสมาชิกด้วยกันน่ะ เราขายราคาปลีกให้เขาได้ไหม เขาสมัครเป็นสมาชิก ไม่ได้แล้วนะ เขาต้องไปซื้อราคาสมาชิกกับทางบริษัทใช่ไหม เราอาจจะอำนวยความสะดวกนิดหน่อย ราคาสมาชิกเนี่ย1กล่องเนี่ยเขาจะมีคะแนนอยู่ทุกๆกล่องสินค้าเขาจะมีคะแนนอยู่นะ เราต้องรู้ด้วย สินค้าตัวนี้มีคะแนนเท่าไหร่ราสเบอร์รี่มีคะแนนเท่าไหร่ครับ กี่ PV 130 เอ้ยมาคนละโรงเรียนนะ
นี่ไง150
เท่าไหร่ครับ
150
150 PV รู้ได้ไงครับ
มีอยู่แล้ว
มีบนกระดานนะครับ หรือไปดูในใบสินค้าก็ได้นะครับ มีคะแนน 150 PV นะครับ ราคาสมาชิก 1,150 มีคะแนน 150 PV เพื่อนเราไปซื้อราสเบอร์รี่ 1 กล่อง ไปซื้อจากทางบริษัท เราได้ค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ 120% ของ 150 PV 120% ของ 150 เป็นเงินเท่าไหร่ครับ เป็นเงินเท่าไหร่ครับ
180ครับ
เอ้าทำไมถึงรู้ครับ
คิดเร็ว
คิดเร็วมากนะครับ 120% ของ 150 เราจะได้ทันที 180 บาท ไม่ได้ไปเอาจากเขานะ บริษัทจ่ายให้โอนเข้าบัญชีธนาคารเราเป็นค่าแนะนำธุรกิจ ทุกๆ 5 วันอย่างนี้เจ๋งไหมครับ
เจ๋งครับ
เราบอกให้เพื่อนเฮ้ยเธอไม่ต้องซื้อที่ฉันละ เธอไปซื้อที่บริษัทเลย เราไม่ได้ไปด้วยนะ เขาไปซื้อของเขาเองในรหัสสมาชิกเขา เราได้ค่าแนะนำเท่าไหร่ครับ ร้านวันนี้1กล่อง 180 บาท อย่างนี้ต้องทำแล้วไหมอ่ะ เราจะ สูญเสียผู้บริโภคไปเหรอ ปกติในนี้ซื้อราสเบอร์รี่เดือนหนึ่งกี่กล่องนะครับ
หลายกล่อง
กี่กล่องครับ เยอะอยู่ใช่ไหมพี่ปกซื้อไปกี่กล่องแล้วครับราสเบอร์รี่
20 30
โอ้20-30 กล่องแล้วอ่ะเอาสมมติตีง่ายๆ พี่ได้20 กล่อง ขาย20 กล่อง ได้เท่าไหร่แล้วครับ ค่าแนะนำถ้าเรามีอยากมีพี่เป็น downline เหมือนกันนะ อยากมีพี่เป็นสายงานเหมือนกันนะใช่ไหมครับ เราก็อยากมีคนที่ใช้สินค้าต่อเนื่อง เพราะสินค้าเป็นยังไงถึงคนใช้ต่อเนื่อง สินค้าต้องดี คนจึงใช้ต่อเนื่องไง พอคนใช้ต่อเนื่องเราได้ค่าแนะนำด้วย อันนี้เฉพาะชั้นลูกนะครับ เราไปแนะนำนาย A ซื้อของนาย A เป็นชั้นลูกของเราเราได้ 120% จากคะแนน PV ของสินค้าทุกๆชิ้น แล้วถ้าเกิดเรานาย A เนี่ยลูกเรากินชวนป่วยปีแปะกอไปเยอะตาลูกกตัญญูไปแนะนำหลานต่อ เราได้ด้วยชั้นหลานอีก 20% ชั้นเหลนอีก 10% เห็นไหมครับ นี่คือรายได้แค่ช่องทางที่ 2 จากบริษัท Supreme Worldwide ปรบมือให้หน่อยดีไหมครับ ยังไม่พอมีรายได้ช่องทางที่3 balance ทีม balance ทีมเป็นการสะสมคะแนนรวมธุรกิจเราเป็นรูปแบบ binary เรารวมคะแนนทีมซ้ายและคะแนนทีมขวาอย่างนี้ครับสมมุติซ้ายกับขวาเราสร้างองค์กรไปเอามาวางซ้ายก็มีขวาก็มีหรือว่า upline เราช่วยวางทีมงานซ้ายกับทีมงานขวาของเราแล้วของเราทำเป็นทีมผ่อนแรงได้นะครับลึกได้ไม่จำกัดชั้นสะสมคะแนนได้ไม่จำกัดชั้นโอ้โหอย่างนี้มหาศาลไหมคะแนน เยอะมากนะครับผมเห็นในผังบางคนคะแนน5 ล้าน10 ล้านมีนะครับ มีจริงๆธุรกิจนี้สามารถประสบความสำเร็จได้จริงๆสมมุติคะแนนทางแถบขวาของเขามี 500,000 คะแนนรวมทุกคนแล้วนะในองค์กรคะแนนแถบซ้ายมี 100,000 คะแนนแถบขวากับแถบซ้ายเนี่ยบริษัทจะเอามาคำนวณคะแนนจ่ายให้เรา 80% 80% ของ 100,000 คะแนนเมื่อกี้ 100,000 คะแนนเนาะเอามาลบจาก 500,000 เหลือเท่าไหร่ครับ 400,000 เก็บไว้คำนวณรอบถัดไปเอาอันนี้มาจ่ายให้เราครับจ่ายเป็นเงินบาทคำนวณจาก PV จ่ายเป็นเงินบาท 80% ของ 100,000 คะแนนเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
80,000
80,000 แล้วหลายคนก็ในห้องนี้ก็รับแบบเนี้ย ในห้างสร้างแบบนี้ได้ก็รับแบบเนี้ย ในห้างทำธุรกิจเครือข่ายจนประสบความสำเร็จเป็นบันไดก้าวแรกในการที่จะสร้างธุรกิจต่อไปถ้าใครยังไม่ได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจอื่นๆเริ่มสตาร์ทจากธุรกิจเครือข่ายครับไม่ผิดหวังแน่นอนเพียงแค่เราต้องเข้าใจอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราไปชวนคนอื่นชวนไม่มามาไม่ทำทำแล้วยังไม่สำเร็จพอเพื่อนไม่สำเร็จเราเห็นแล้วห่อเหี่ยวเราก็เลิกไปด้วยแต่ถ้าเรายืนหยัดสร้างองค์กรในธุรกิจหาตัวจริงให้เจอหาผู้นำให้เจอเราสามารถสร้างแบบนี้ได้นะครับแล้วในนี้นะครับการคำนวณรายได้เนี่ย เราคำนวณอย่างนี้ถ้าตำแหน่งไทเทเนียมเนี่ยคำนวณสูงสุดได้ 7,500 PV จ่ายสูงสุด 36,000 บาทถ้าทุกๆ5วันได้ 6,000 บาทอย่างนี้ดีไหมครับ เดือนนึงมีกี่รอบ5 6 6 6รอบใช่ไหม6รอบ6รอบนั่นหมายความว่าทุกๆ5วันจ่ายให้กับเราทุกๆ5วันจ่ายให้กับเราใช่ไหมโบนัสเราออกทุกๆกี่วัน5วันเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่ง5 6เป็นเงิน 36,000 36,000พอใช้ไหมครับ
ไม่พอ
เอ้ยมันมีบางคนก็พอบางคนก็ไม่พอเลย
ไม่พอ
ไม่พอนะครับอาจารย์ต้นบอกว่าไม่พอเนื่องจากเมียยังเล็กลูกก็ยังเด็กอยู่ด้วยนะครับ
ไม่ใช่เมียเด็กไม่ใช่
ก็เลย 36,000ไม่พอเราต้องอัปเกรดเป็นตำแหน่งโกครับถ้าเกิดเราทำตำแหน่งโกนะครับตำแหน่งโกจ่าย 80% คะแนนสูงสุดคะแนนสูงสุดที่คำนวณนะถึง 125,000 คะแนนจ่ายสูงสุดต่อรอบ5วันรับ 100,000 บาท เดือนหนึ่งรับ 600,000 พอใช้ไหมครับ
ไม่พอ
นี่พวกนี้ไม่พอเหียจะต้น ไม่พอใช่ไหมไม่พอไม่เป็นไร
เยอะ
เมีย10ลูก5นะครับ
เต็ม
ถ้าเมีย10แล้วก็อย่าคบเขานะครับเพราะว่าอาจจะยืมตังค์เราได้เพราะ600,000ก็ไม่พอไม่เป็นไรถ้า600,000ไม่พอผมแนะนำให้อัปเกรดตัวเองเป็นตำแหน่งแพลตินัมทำคุณสมบัติซื้อเข้าตัวเองครบ 3,600 PV เป็นแพลตินัม เราได้รับรายได้สูงสุด เท่าไหร่ครับทุกๆ5วัน
200,000
5วัน 200,000 ไม่ใช้ยังไงหมดนะเดือนหนึ่งเท่าไหร่ครับ
ครับ
1.2 ล้าน ผมจะไม่ถามว่าพอใช้ไหม
พอไหม
ผมจะแนะนำว่าใช้ประหยัดประหยัดก็พออยู่ได้ จริงไหมเดือนหนึ่ง1.2 ล้านประหยัดนิดหนึ่งอาจารย์ต้นก็ประหยัดนิดหนึ่งเรื่องจากเมียท่านอาจจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสแบบนี้เป็นไปได้ไหมครับ
เป็นไปได้
แต่มันไม่ได้ทันทีไงประเด็นน่ะ เวลาคนเราสร้างธุรกิจอ่ะบอกว่าโอ้ยเนี่ยสมัครแล้วฉันสมัครมาอาทิตย์หนึ่งแล้วยังไม่เห็นได้1.2 ล้านเลย โอ้โหอย่างนี้เป็นไงครับแสดงว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำจริงๆแต่ถ้าเกิดเราอดทนสร้างธุรกิจของเราค่อยๆถักทอองค์กรในธุรกิจเครือข่ายในห้างใช้เวลาไม่กี่ปีนะครับไม่กี่ปีก็ได้รายได้แบบนี้แล้วในห้างครับปรึกษาหน่อยครับเท่าไหร่ถึงได้1.2 ล้านนะครับนานแค่ไหนนะครับประมาณล้านกว่า
เดือนหนึ่ง
ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณเดือนหนึ่งเหรอ
นะครับ
ประมาณล้านในห้างได้มากกว่านี้นะครับตอนที่ทำธุรกิจเครือข่ายแต่แตะเงินล้านต่อเดือนครั้งแรกนี่กี่เดือนนะครับอดทนทำประมาณกี่เดือนครับในห้าง โอ้ยเดือนแรกแล้วอันนี้เนี่ยครับซุปเปอร์แมนนะครับซุปเปอร์แมนมีนะครับคนแบบนี้มีทำไมเขาทำเดือนแรกได้เดี๋ยวมีเคล็ดลับมาบอกด้วย ถ้ามีเคล็ดลับดีกว่าไหมครับบางคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยเราไม่รู้จะสร้างยังไงเราจะสตาร์ทยังไงดีเดี๋ยวมีเคล็ดลับดูตัวเลขให้จบก่อนนะครับเมื่อกี้รายได้ช่องทางที่3 balance team อันนี้รายได้ช่องทางที่4 matching bonus matching เนี่ยหลายๆคนก็อยากจะทำเขาไปสร้างธุรกิจสร้างใน A ใน A ไปทำธุรกิจมีซ้ายมีขวาเหมือนกันนะครับอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับใน A รับ 80,000 เรารับด้วยเท่าไหร่ครับ 20% จากโบนัสทีมแข็งถ้าเขารับ 80,000 เรารับด้วย 16,000 เพราะว่า 80% เอ้ย 20% ของ 80,000 ก็คือ 16,000 บาท อย่างนี้อยากจะมีลูกเยอะๆไหมครับ ยกตัวอย่างถ้าเกิดเราเป็นครูไปสอนลูกศิษย์คนหนึ่ง เขาไปจบด็อกเตอร์ลูกศิษย์คนนี้ได้เงินเดือน 80,000 เงินเดือนของครูเพิ่มไหมครับ ไม่เพิ่มเหมือนเดิมนะเข้าใจตรงกันนะครับแต่ถ้าเราไปสร้างคนหนึ่งนะครับไปช่วยเขาจนประสบความสำเร็จดูแลเขาซื้อกินซื้อใช้ทำธุรกิจกับบริษัท 2P Worldwide เขาได้ 80,000 เราได้เท่าไหร่ครับ 16,000 อันนี้แค่ matching ไม่รวม balance team นะครับแล้วโตข้างเดียวก็ยังได้ตังค์ด้วยนะครับ ไม่ต้องไปรอ balance ก็ได้ matching ก็ได้แค่ไปดูแลหนึ่งคนให้ประสบความสำเร็จเขาได้ 80,000 ไม่ต้องถึง 80,000 หรอกถ้าเขาได้ 8,000 เรารับด้วย 1,600 โอเคไหมอ่ะ โอเคอ่ะอย่างนี้ใครๆก็อยากจะสร้างลูกเยอะๆเขาเรียกว่าประสบความสำเร็จบนความสำเร็จของคนอื่นไม่เหมือนธุรกิจทั่วไปนะครับนี่คือความสวยงามของธุรกิจเครือข่าย ไม่ใช่ประสบความสำเร็จบนความ ล้มเหลวของคนอื่น ถ้าเราช่วยเพื่อนประสบความสำเร็จเขาได้ 80,000 เราได้ 16,000 ถือว่าเป็นค่าลิขสิทธิ์เห็นไหมครับเหมือนแฟรนไชส์ที่ผมแบบพูดไว้ตอนแรกไหม เราสร้างธุรกิจเหมือนเพื่อนเรามาเปิดแฟรนไชส์ต่อกับเราอะ หลายคนไม่ประสบความสำเร็จธุรกิจเครือข่ายเพราะว่ามองตรงนี้ไม่ออกครับมองไม่ออกว่านี่คือการสร้างแฟรนไชส์ธุรกิจ พอให้สร้างแฟรนไชส์ธุรกิจสร้างไหมไม่สร้างให้ไปบอกไปแนะนำคนไม่เอา ไปบอกแล้วทำเลิกไปก่อนทำไมถึงเลิกไปก่อนครับ เพราะว่าลงทุนน้อย สมัครมันเท่าไหร่อ่ะ ฟรีจะเลิกเมื่อไหร่ก็ได้ ใช่ไหมอ่ะแต่ถ้าเกิดลงทุนสุพรีมสักล้านหนึ่งดิกล้าเลิกไหมอ่ะไม่กล้าเลิกในห้างลงครั้งแรกเท่าไหร่3 ล้าน